สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับช่อง YouTube ไปกับโก้นะครับ วันนี้คุณหมอโก้ไม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เจอกับอ่าพี่เบิร์ตนะครับ ตอนนี้หลายๆคนในโรงงานอ่าเรียกว่าพี่เบิร์ตนะครับ วันนี้พี่เบิร์ตก็มาทำหน้าที่แทนอ่าคุณหมอโก้นะครับ อ่าหลายคนถามว่าอยากได้ยินเสียงพี่เบิร์ตจังนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พี่เบิร์ตก็มาเริ่มต้นที่ต้นแม่ทรัพย์ดวงธรรมเลยนะครับ อ่าของเก่าอบยังไม่ออกจากตู้เลยนะครับ ด้วยอิทธิฤทธิ์ดินเทพนะครับ ดินเทพกับอ่าชีวะของคุณหมอโก้คือปุ๋ยนาโนเจ้าเก่งนะครับ ดังมากตอนนี้นะครับสำหรับเร่งหน่อโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ก็ไปเลียวสุดๆเลยนะครับ คนกำลังเลิกงานกันนะครับ เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ของเก่านี้ยังไม่ออกจากอ่าห้องอบเลยนะครับ ของใหม่ก็จะแยกได้แล้วนะครับ ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าดินเทพกับปุ๋ยนาโนนี่มันมันแมทกันนะครับสำหรับฟาร์มเรานี่คือไม่ต่ำกว่าสองร้อยหน่อนะครับสำสำหรับแม่ทรัพย์ดวงธรรมที่เป็นแม่เอกของฟาร์มนะครับ ผมรู้สึกว่าท่านนับจริงๆก็น่าจะสี่สิบได้แล้วนะครับผมนะครับ บางคนถามว่าทำไมคุณหมอโก้ขายราคานั้นราคานี้ได้นะครับ บางทีเราก็ไม่ได้บอกไปนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นมานะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมฮะตุ๊ปุติ๊ปิขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งเห็นไหมเพิ่งจิ้มไปยังไม่ยังไม่ออกจากห้องอบเลยนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เห็นไหมฮะลายก็จะประมาณนี้นะครับ บางคนถามว่าอ่าแม่พันธุ์สำคัญไหมผมมองว่าแม่พันธุ์นี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดี เอ็น เอ แม่นี้สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ดี เอ็น เอ แม่เขายังไงลูกก็อย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ประมาณสิบกว่าหน่อได้นะครับ อ่าบางบางบางหน่อจะออกเขียวมาจับเป็นอ่าไหมทองไปเลยนะครับนะครับ บางคนบอกว่าไหมทองเกิดจากอะไรนะครับ ผมจะพูดตรงๆให้ฟังเลยนะครับ ก็คือการสังเคราะห์แสงเขาไม่เต็มที่ก็เลยเป็นไหมทองนะครับ ส่วนพวกปุ๋ยดีอ่าน้ำถึงต้นสมบูรณ์นี่ยากครับที่จะเป็นไหมทองได้นะครับ เพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงถึงนะครับ อ่าที่ผมทำมาประมาณ สี่ห้าร้อย เข่งเจออยู่สองต้นนะครับสองต้นนั้นไม่ค่อยได้รดน้ำไม่ค่อยได้ดูแลเป็นไหมทองเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ อ่าโอเค อันนี้ผักบุ้งนะครับ พอดินที่เราเหลือๆจากที่เราแยกแล้วก็ปลูกผักนะครับ ปลูกผักบุ้ง แล้วก็ปลูกแคนตัสไปเรื่อยนะครับ ปลูกไปเรื่อยนะครับ อ่า อันนี้ก็หลายพันนะครับ ห้าหกพันซื้อมา อ่า มีดาวเรืองไว้ล่อแมลงก็มีนะครับ บางคนถามว่าดินเทพหมอโก้นี่ ตกกิโลละสามสิบห้าบาทใช้คุ้มไหม อ่า ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าแต่ละบ่อนี่ใช้มาปีกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนถือว่าคุ้มนะครับ อ่าบ่อหนึ่งก็ใช้ประมาณสี่ห้าสอบนะครับ ลงทุนทีเดียวนะครับ ผมว่าคุ้มนะครับ อย่าสับสนนะครับ ระหว่างดินเทพนะครับ กับดินภูเขาไฟดินภูเขาไฟนี่ก็ตกกิโลละไม่กี่บาทนะครับ ถุงละ สิบสอง สิบสาม บาทนะครับ ดินภูเขาไฟแต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือดินเทศนะครับ รดน้ำไปเขาก็จะออกดำๆมีพิษมอสเพอร์ไลท์แต่ดินภูเขาไฟที่ทางคุณหมอโก้ทำขายตกกิโลละสองบาทห้าสิบอ่าถุงหนึ่งถุงหนึ่งสิบสามบาทนี่คือราคาส่งนะครับห้าแปดอ่าห้าร้อยถุงขึ้นไปนะครับ อย่าเข้าใจผิดกันนะครับคนละดินนะครับ ดินนั้นก็จะปลูกสำหรับทุเรียน พวกเงาะพวกลองกองนะครับ อันนี้ดินเทพก็จะเน้นทางกล้วยแดงพูดตรงๆเลยนะครับ เน้นทางกล้วยแดงเป็นหลักนะครับ กล้วยแดงพวกไม้อ่อนไหวง่ายนะครับ บางคนถามว่าไม้อ่อนไหวง่ายคืออะไรก็คืออ่าพืชที่ ต้องการต้องการ อะไรอะต้องการที่แบบว่าลากไปเร็วๆไม่แน่นไม่อะไรนะครับ ส่วนดินภูเขาไฟเขาก็จะมีการควบแน่นเยอะกว่าดินเทพนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็แยกไม่ทันแล้วนะครับ เพิ่งแยกไป แยกไปเสร็จก็ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ผมก็มองว่า กล้วยแดงอินโดราคาเขาก็ยังไปได้อยู่นะครับ เพราะว่าบางคนก็ขายต้นละหมื่นห้าสองหมื่นต้นอตอนนี้เห็นคุณโจขายครับ พี่ชายผมก็ขายอยู่ที่ห้าต้นล้านยังขายได้อยู่นะครับ ถ้าลายเราสวยดีจริงๆนี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องราคา เดี๋ยวมีคนมาง้อซื้อเองนะครับ ส่วนทางฟาร์มเราก็ไปเรื่อยๆนะครับอของเราเล็กๆนะครับ ขายกับตลาดชั้นกลางชั้นล่างบ้างนะครับ ตาม ตามกำลังเงินนะครับ ขอมาเท่าไหร่เราก็จัดนะครับ บางทีนะครับ เราก็ถือว่าอ่าพอเรามีกำไรเราก็แบ่งอ่า แบ่งความสุขให้ แฟนคลับนะครับ วันนี้มีหลานๆมาเล่นเออมาเล่นกับ อ่าลุงเบิร์ตอ่าหลานๆมาเล่นกับลุงเบิร์ตนะครับ วันนี้โอเคนะครับอ่ามาดูนะครับ มาดูต่อนะครับ นี่หลายคนถามว่าเวลาที่เรา จะชำนะครับ ทำไมต้องเอาขุยมะพร้าวมาหมักเห็นไหมของผมมีชำเยอะ ผมจะแช่แดดแช่ฝนไว้ข้ามคืนเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อจะล้างสารเทนนินนะครับ ออกจากขุยมะพร้าวนะครับ สารที่ไปยับยั้งทำให้เชื้อราผมก็จะแช่ พอแช่ไว้เสร็จเวลาผมชำผมก็จะจัดการเลยนะครับอ่าเห็นไหม ตอนนี้เริ่มลงบ่อแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าหนูเพิ่งจะซื้อไปปลูกขึ้นขยายพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมพอลงบ่อเสร็จก็ออกหน่อเลย อันนี้ผมก็เพิ่งขยายมานะครับ พอดีเราบางต้นที่เราไม่ได้ขายเราก็จะมาขยายนะครับ เราก็จะมาลงบ่อไว้นะครับ เพราะว่า อ่าผมมองว่ากล้วยด่างนะครับ คงจะอยู่กับผมไปอีกหลายปีนะครับ เพราะว่าด้วยความชอบทั้งทั้งหมู่บ้านผมก็ยังไม่มีสักคนเลยนะครับ บางคนว่ามันจะออกมาเยอะอะไร ผมลองมาหมดนะครับ แม้กระทั่งไม้เนื้อเยื่อนะครับ พี่เบิร์ตก็ลองมาแล้วนะครับ ลองทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ แพ้ไม้หน่อนะครับ เพราะว่าไม้เนื้อเยื่อใช้เวลานานมากนะครับ ของพี่เบิร์ตนี่มีไม้อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อเยื่อนะครับ ของพี่เบิร์ตเนื้อเยื่อก็ พอพอควรอยู่นะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูไม้เนื้อเยื่อพี่เบิร์ตนะครับ วันนี้ก็คุณหมอโก้ให้พี่เบิร์ตมาไลฟ์เล่นๆไปนะครับ อ่า เพราะว่าแฟนคลับถามว่าก็อยากอ่าดูการเปลี่ยนแปลงถามนั่นถามนี่มาได้นะครับ พี่เบิร์ตก็ไม่ได้เก่งเหมือนกับคุณหมอโก้นะครับ ก็พูดไปนะครับ เข้าป่าเข้าดงไปก่อนนะครับ อ่า มามามา หลายคนถามว่า ไม้เนื้อเยื่อเป็นยังไงแหมนี่ไหมฮะ มุมเราก็จะทำสวนสวนคุณหมอโก้นี่ใหญ่นะครับ ผมมีทุกไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ เข้ามาหลงเลยนะครับใครเข้ามาสวนนี่ครับว่าเนื้อที่เยอะนะครับเนื้อที่สี่ห้าไร่ดูนี่ ดูไม้เนื้อเยื่อคุณหมอโก้นะครับ คุณหมอโก้ก็ทำ ทำยังไงทำให้รู้นะครับ ทุกอย่างนี่คุณหมอโก้ชอบศึกษานะครับทำเนื้อเยื่อเป็น หลายพันอะเฉียดหมื่นเฉียดหมื่นต้นนะครับ แต่บอกตรงๆนะครับ ยังไม่ยังไม่โตยังไม่โตที่จะขายได้นะครับ เพราะว่า ต้องศึกษานะครับ เนื้อเยื่อก็จะจะเร่งไม่ได้นะครับนุ่นเห็นไหม แล้วก็อยู่ในห้องอีกเยอะเลยนะครับ อยู่ในห้องแลบอีกเป็นหมื่นๆต้นเลยนะครับ ถามว่ากล้วยมันจะระบาดไหมเนื้อเยื่อเยอะ ผมมองว่าเนื้อเยื่อที่กว่าจะโตก็ใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะโตปุ๊บขึ้นเลยเห็นไหม ตัวนี้ก็สวยนะเห็นไหมเป็นเนื้อเยื่อนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แดงนะครับ โตมาก็ต้องมาลุ้นว่าแดงไม่แดงอีกนะครับ เห็นไหมเนื้อเยื่อนะครับนูนไม่ตายนะครับ เนื้อเยื่อคุณหมอโก้ก็ไม่เคยทำตายนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมือเย็นหรือเปล่านะครับ ภาษาโบราณว่าโอ้ย คงจะมือเย็นนะครับ หมอโก้ปลูกอะไรก็ไม่ตายไหมเนื้อเยื่อโอ้โหดูดิเห็นไหม เนื้อเยื่อก็เลี้ยงง่าย ๆนะครับ เอาไว้ใต้สแลนแล้วก็ รดน้ำง่ายๆ ไม่ได้ทำกรรมวิธีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเราทำง่ายๆ ทุกอย่างก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหม ทุเรียนนะครับ ทุเรียนทุเรียนอ่าคุณหมอโก้ก็จะเพาะไว้นะครับ เพื่อที่อ่าจะไปปลูกไร่ เจ็ดสิบห้าไร่นะครับ ที่จังหวัดอ่า ขอนแก่นนะครับ ผมนี่จะปลูกทุเรียนนะครับ ใครบอกว่าอีสานปลูกไม่ได้นะครับ ปลูกได้นะครับ ทุเรียนประมาณ พันสองร้อยต้นนะครับ ประมาณ ใช้ได้ประมาณเจ็ดสิบไร่ปลูกได้นะครับ ผม ปลูกหมดแล้วครับ อ่าหนวดฤาษีนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็มาดูอย่างอื่นบ้างนะครับ บางคนถามนี่มาแล้วนะครับ บางคนถามว่าช่วงนี้ทำไมต้องเอาเชือกตึงไว้นะครับ เพราะว่าลมมันแรงครับ ช่วงนี้ผมก็ตึงไว้เฉยๆครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทำไมผมชอบปลูกต้นใหญ่นะครับ ใครที่จะเอาไปตั้งแม่นี่เลยนะครับ Z อ่า แซด ดี หนึ่งห้า นะครับ บางคนบอกว่าต้นนี้ห้าพันได้ไหมได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่า อืมค่าส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่า อ่าชุดหมอโก้บอกว่าต้นละ ห้าพัน นี้หมอโก้โดนค่าส่งนะครับหมอโก้นี่ทำธุรกิจไม่เป็นนะฮะโดนค่าส่งไป ไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ค่าส่งเหมากงก็ สองพัน กว่าบาทแล้วครับ แซด ดี หนึ่งห้า ห้าพัน ได้ไหม ได้นะครับแต่ว่าขอค่าส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับทั่วไทยนะครับ นะครับเติมน้ำมันก็ยิ่งแพงนะครับตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจยูเครนอ่ารัสเซียทุกคนก็คงรู้นะครับที่ตรึงไว้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากลัวลมนะครับเพราะต้นน้องกำลังสูงนะครับ อ่าลายอย่างนี้แต่ผมชอบปลูกเล็กนะ แซด ดี สิบเอ็ด นะครับก็ ห้าพัน ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลายออกลายอ่าปลาหมอกัดแล้วก็ลายเสือโคร่งนะครับผมชอบปลูกต้นเล็กอย่างนี้นะครับก็โอเคอยู่นะ แซด ดี หนึ่งหนึ่ง นะครับผมว่างอยู่นะครับ สวยนะไม่ต้องค้ำไม้เลยเพราะว่าโคนเขานิ่งนะครับโอเคนะครับรอไล่แดดนะครับ แซด ดี หนึ่งหนึ่ง ห้าพัน นี้ได้นะครับรวมค่าส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ แซด ดี หนึ่งหก นะครับ แซด ดี หนึ่งหก ไม้ตัวนี้ผมว่าจัดเลยนะครับถือว่าต้นใหญ่นะครับไปได้นะครับต้นนี้กำลังไล่แดดนะครับเห็นไหมที่ดึงดึงลำต้นไว้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลมแรงนะครับเพราะว่าสแลนก็ไม่อยู่นะครับ แซด ดี หนึ่งหก นะครับต้นนี้ ห้าพัน นี้ จัดเลยนะครับเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับถ้าเขาไล่แดดก็สีคงจะจัดนะครับ อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็อะไรเนี่ย ต้นนี้ แซด ดี หนึ่งแปด นะครับ แซด ดี หนึ่งแปด ก็ ห้าพัน ยังเหลือนะครับอย่าลืมนะครับ ห้าพัน นี่คือมารับที่สวนนะครับใครที่ให้ไปส่งเราคิดค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาททั่วประเทศไทยนะครับ โอ้แต่ว่าถ้าใครอยากได้ไปตั้งแม่ต้นนี้เลยนะครับ แซด ดี หนึ่งสอง นะครับ แซด ดี นะครับหมวดสัญลักษณ์ แซด ดี แล้วนะครับ อ่า แซด เค แซด อะไรไปแล้วครับเพราะว่าเรามีหลายหมวดมีหลายชุดนะครับ หมวด Z แซด ดี นะครับ แซด ดี หนึ่งสอง นี้ใครที่ไปตั้งแม่ต้นนี้คุ้มเลยนะครับ ค้ำไว้ครับเพราะว่าลมแรง แซด ดี หนึ่งสอง นะครับก็ ห้าพัน บาท ถ้าใครชอบไม้ใหญ่ๆลายจะจัดก็ แซด ดี หนึ่งสาม นะครับ แซด ดี หนึ่งสาม นะครับ แซด ดี หนึ่งสาม ห้าพัน ได้ไหมได้นะครับแบ่งกันไปนะครับเฉพาะคนที่ดูดูใน YouTube ช่องคุณหมอโก้นะครับช่องอื่นเราไม่มีนะครับ แซด ดี หนึ่งสาม นะครับได้นะครับได้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ส่วนมากใครอยากได้ลายจัดๆหน่อยครับลายนี้จัดนะครับ แซด ดี หนึ่งสี่ แซด ดี หนึ่งสี่ นี้จัดนะครับเป็นลายเป็นลายมีพายุแกมเสือโคร่งนะครับ แล้วก็ แซด ดี หนึ่งเก้า นะครับ แซด ดี หนึ่งเก้า ก็ ห้าพัน บาทนะครับเลือกได้นะครับไม้สวยนะครับ อ่าตอนนี้ มีคนมาเหมาแล้วนะครับต้นนี้นี่ต้นนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับมีหน่อด้วยไปแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ก็นี่นะครับแสนสี่นะครับลายจัดจัดนะครับลูกแม่ทรัพย์ดวงธรรม ต้นนี้โหดมากนะครับไปแล้วนะครับ วางเงินมาเรียบร้อยนะครับนี่ ต้นนี้ก็น่าน่าจะมีป้ายชื่อมีชื่อแล้วแต่อ่านไม่ออกนะครับต้นนี้ก็คงจะไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็อะไรเนี่ย อุ้ย เอ วี เจ็ด ยังเหลืออยู่โอ้ เอ วี เจ็ด นี่ของพ่อน้อยนะครับนี่ ของพ่อน้อยพ่อน้อยนี่สวยนะนู่น ลายแกสวยนะครับนู่นเป็นลายปลายเสือโคร่งนะครับของพ่อน้อยสวยนะครับ พ่อน้อยลำพูนนะครับอืมขับรถมาบอกว่า บอกเมียว่าไปซื้อวัวมาเลี้ยงนะครับแกโกหกเมียว่าไปซื้อวัวมาเลี้ยงตอนนี้น่าจะได้สิบกว่าเข่งแล้วนะครับพ่อน้อยนี่ซื้อง่ายครับขับรถมาจอดขับรถมาจอดก็ควักควักเงินจ่ายแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้นะครับ นี่แถวนี้คือจัดไปหมดแล้วนะครับข้างหลังนี่เป็นเป็นเขียวบางทีก็จะเป็นเขียวออกเขียวแดงเขียวแดงเนาะเราก็คัดไว้นะครับ เขียวก็มีสีแดงได้นะครับ นู่นของพ่อน้อยนะครับไปแล้วพ่อน้อยลำพูนนะครับ โอ้แกซื้อง่ายขายคล่องอันนี้ก็มีเจ้าของนะครับฝั่งศรีสะเกษไม่รู้ใครนะครับไปแล้วนะครับอันนี้ไปแล้ว อ่าไล่ดูให้ให้เจ้าของเขาดูหน่อยครับเผื่อเจ้าของถามนะครับ ใครเนี่ยอ๋อของคุณล้วนนะครับของคุณล้วน นี่สวยครับของคุณล้วนนะครับ สวยนะครับแล้วก็ เค ซี อะไรเนี่ยนี่นะครับก็สวยนะครับนี่ สวยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ของ อ่าพี่ชายเราอยู่กรุงเทพนะครับตัวนี้เทพนะครับเทพนะครับเทพนะครับสวยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ของพี่ชายเรา ตัวนี้ก็ของพี่ชายเรานะครับของ อ่าพี่เล็กนะครับพี่เล็กของพี่เล็กเรานะครับอีกไม่นานนะครับก็จะส่งแล้วนะครับของพี่เล็กเดินทางไกลหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับของลูกแม่ทรัพย์ดวงธรรมมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ ไปแล้วนะครับอันนี้ไปแล้วจ่ายมาแล้วครับห้าหมื่นบาทไปแล้วนะครับ ตัวนี้แสนกว่านะครับ ให้ ของอาจารย์นพพรนะครับอยู่ที่จันทร์นะครับ นะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับหลักแสนเราก็มีนะครับ บางคนบอกว่าอยากได้แบบหลักหลักพันมีไหม นี่ผมมองเลยนะครับถ้าหลักพันลายจัดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีรหัสไหม เค ห้า นะครับตัวนี้ เค ห้า นะ เอาไปแค่ ห้าพัน บาทนะครับโตมาสวยแน่นอนนะครับเอาไปตั้งแม่นะครับ เค ห้า นะครับหรือว่าเป็น เอ วี สอง เอ วี สอง นี่ก็จัดนะครับ เอ วี สอง นะครับ เอ วี สอง ก็ ห้าพัน นะครับ อ่า เค ห้า ก็ ห้าพัน นะครับ ไปเสร็จก็แคปหน้าจอก็โทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เจ็ด แปด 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 นะครับ ของพี่เบิร์ตนะครับลายพี่เบิร์ตนะครับ ดูตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ เค สอง นะครับ เค สอง นี่เป็นลายจัดมากนะครับลายจัดมาก เค สอง เค สอง เค สอง สวยไหมเนี่ย ลายโหดด้วย ผมว่า เค สอง นี่ไปได้สวยนะครับ เค สอง นี่สวยมาก เค สอง เนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะเป็นเสือโคร่งมานะครับเพราะว่าหลอดใหม่กำลังกลาง เค สอง นะครับก็ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ K อะไรเนี่ย เค เก้า โอ้ เค เก้า ก็ดุดันนะครับผม เค เก้า ก็ดุดันนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ อ่า ดี สอง นะครับ ดี สอง นี้ รู้สึกว่าโหดมากนะครับใบซ้อนใบนะครับเพิ่งเจอนะครับสามใบนะครับนี่ซ้อนออกมาทีเดียวเลยนี่ ตัวนี้น่าจะมีอะไรโหดๆตามมานะครับมี เค เก้า ใครชอบต้นใหญ่ๆใบแปลกๆตรงนี้เลยนะครับ เค เก้า นะครับเง่าใหญ่โคนใหญ่นะครับที่รัดเชือกฟางไว้ไม่ต้องตกใจนะครับลมฟ้าแรงครับที่นี่นะครับ อ่าดูตรงนี้หน่อยนะครับ อะไรนี่โอ้ เค สาม เห็นไหมพอเขาออกใบใหม่มาก็สวยนะครับ เค สาม ที่พูดพูดมาต้นละ ห้าพัน นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ซื้อได้นะครับ แต่ว่าค่าส่งขอค่าส่งพันหนึ่งนะครับ ส่วน เค แปด นี้นะครับ เป็นหลานแม่ทรัพย์ดวงธรรมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ลายเขาจะเข้มมากนะครับนี่ เขาจะเป็นลายเม็ดฝนนะครับ มีหน่อแถมด้วยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับผม นี่ จาก หมื่นห้าพัน นะครับ เค ดี แปด บ้างนะครับ เจ็ดพัน บาทพอนะ ดูแต่ต้นนี้เขาใหญ่มากนะครับ เหมือนกับลายเข้มมาก ลายเสือโคร่งนะครับ อ่า ส่วน เอ วี หก นะครับ เอ วี หก ต้นใหญ่นะครับ เอาไป สี่พัน พอครับ เพราะว่าใบเขาขาดนะครับ ลมพัด นะครับ อ่า ดี สิบ ก็ สี่พัน นะครับ แล้วก็ เอ วี ห้า ก็ สี่พัน นะครับ อ่า นะครับ ต้นพันธุ์เราเยอะ รอบๆนอกเราก็จะทำเป็นต้นพันธุ์นะครับ พวกนี้เป็นต้นพันธุ์รอจิ้มนะครับ โอเคนะครับ ก็ไลฟ์เล่นๆไปนะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับ แก้คลายเครียดนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นะครับ ดู YouTube เสร็จก็ ดูแลกล้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวจะมาตอบทีหลังนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ที่ผมไลฟ์ผ่านมาคือต้นละ ห้าพัน นะครับ ค่าส่งทั่วประเทศก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็แอดมาถามในไลน์แอดเลยครับ แอด เอช ยู จี หนึ่งหกแปด นะครับ แอด เอช ยู จี หนึ่งหกแปด นะครับผม นะครับ หรือว่าใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เจ้าของธุรกิจดินดินแดงภูเขาไฟนะครับ ก็ส่งกิโลละสองบาทห้าสิบนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ได้ เอาไปขายสามถุงร้อยนะครับ ยินดีมากนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ พี่เบิร์ตขอบคุณมากนะครับ ที่ ติดตามนะครับ ช่องไปกับโก้นะครับ อาจจะพูดเก่งไม่เท่าหมอโก้นะครับ สาระไม่ค่อยมีนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ